คนแรกที่เคยพูดถึงผมก็คือครูตอนประถมเขียนไว้ในสมุดพกเป็นเด็กที่ฟังแต่ยังไม่เชื่อผมก็คิดว่าสิ่งที่สำคัญในการเป็นตัวของผมที่ดีที่สุดก็คือเป็นคนที่ยังมีความอ่อนน้อมถ่อมตนแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าฟังแล้วไม่คิดอะไรเลยก็เป็นคนที่เอาความทันสมัยที่จะวิเคราะห์ในการที่จะพัฒนาข้อมูลต่างๆที่จะเอาไปใช้ก็คิดว่าเป็นการนิยามตัวเองที่ผมว่าเพียวที่สุดเรื่องของประชาธิปไตยในเรื่องของเกี่ยวกับการศึกษาเกี่ยวกับอะไรก็มีส่วนผมยังจำได้เลยว่าความต่างระหว่างตอนอยู่โรงเรียนในไทยที่
ครับ อืม
เลือกว่าหัวหน้าจะเป็นใครโดยผู้ใหญ่กับการที่พอไปอยู่ที่นิวซีแลนด์แล้วคุณต้องเลือกหัวหน้าด้วยตัวของคุณเอง
อืม
แล้วก็คุณต้องดูว่า performance ก็เป็นยังไงถ้าเขาไม่ดีพอถูกปลดได้อะไรทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างที่จะรวมหลอมเป็นตัวผมเพราะว่าผมก็เห็นทั้งสองรูปแบบแล้วก็มันเข้าใจว่าทำอะไรมันก็ต้องมีเร็วช้าหนักเบาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอ่อนโยนอย่างตะวันออกทันสมัยอย่างตะวันตกอะไรทั้งหลายมันก็เป็นสิ่งที่
ครับ อืม ฮะ
รวมมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาเป็นผมอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ความสำเร็จของการผ่านตัวมาเป็นนักการเมืองครั้งนี้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงความคิดคนด้วยทำให้กระดิ่งในใจของคนฟังมันกระดิ่งขึ้นมาอีกทีนึงยิ่งคนที่เดินทางเยอะหรือเห็นในโลกมาเยอะนะสิ่งที่สงครามพากไปไม่ได้คือความคิดสิ่งที่สงครามพากไปไม่ได้คือความเชื่อว่าอนาคตมันยังมีอยู่สิ่งที่สงครามยังพากไปไม่ได้คือความเชื่อที่ว่าถ้าเราขยันแล้วเราตั้งใจที่จะทำของเราเราสามารถที่จะมีชีวิตของเราแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวเราได้พวกอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นในสังคมไทยใหม่อีกครั้งก็ปัญหาของประเทศไทยที่มีอยู่เนี่ยมันถูกซ่อมได้ด้วยสิ่งดีๆที่ประเทศไทยมีหรือเปล่าอะไรที่มันพังในประเทศไทยมันถูกซ่อมด้วยสิ่งที่ประเทศไทยมีหรือเปล่าถ้ามันใช่แล้วปัญหาก็คือว่าเราคิดไม่ออกเหรอหรือเทคโนโลยีเรามาไม่ทันเหรอทั่วโลกก็ยังไม่มีมันก็ไม่ใช่มันคือการ implement มันคือการลงมือทำมันคือการที่ไม่สามารถที่จะทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาได้หรือเปล่า
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้น เราเริ่มต้นที่ไหนล่ะเราเริ่มต้นที่ใครเราก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราว่า
อืม
โอเคแล้วฉันมีศักยภาพพอฉันมีศักยภาพพอฉันมีศักยภาพพอฉันเชื่อแบบนั้นฉันเป็นชาวนาชาวไร่ที่สามารถที่จะ มีศักดิ์ศรีแล้วก็ทำให้การทำงานของฉันมีประสิทธิภาพพอที่จะ ทำให้มี ชีวิตเป็นอยู่ที่ดีได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมาพึ่งนโยบายใดอย่างหนึ่งที่ไม่มีความยั่งยืนเป็นต้นการที่คุณคิดว่าคุณเป็นหุ้นส่วนประเทศไทยด้วยกันความพร้อมของผมในการทำงานถ้าเกิดคุณไม่พร้อมมันก็ยากที่จะให้ผมทำอะไรได้ใช่ไหมแต่การที่เป็นรัฐะที่ดีมันคือการเป็นรัฐะที่สามารถที่จะทำให้ประชาชนลุกขึ้นมาแล้วก็ใช้ความสามารถและศักยภาพของแต่ละคนเพื่อที่จะให้สังคมมันไปด้วยกันได้ผมอยากจะให้มันเป็นทำงานเป็นทีมผมอาจจะรับผิดชอบเรื่องเกษตรก็จริงแต่ว่าการเกษตรของผมเป็นไปไม่ได้เลยถ้าไม่มีการคมนาคมที่ดีคนกรุงเทพต้องมีความสามารถในการเดินทางกลับไปท้องถิ่นภูมิลำเนาของตัวเองด้วยอุตสาหกรรมรถไฟที่ทางพรรคพยายามอยากจะนำเสนอสมมติเรื่องการเกษตรผมอยากจะทำให้มันทันสมัย
อืม อืม ฮะ อืม
ผมอยากจะพูดเรื่องของการเอาเซ็นเซอร์เพื่อที่จะไปทำวัดมาเลยว่าต้องใช้น้ำเท่าไหร่ต้องใช้ปุ๋ยเท่าไหร่เพื่อที่จะลดต้นทุนชาวนาชาวไร่ความเป็นจริงคืออะไรเวลาพูดในห้องแอร์มันง่ายไงแต่เราพยายามที่จะไม่เป็นนักรบห้องแอร์เพราะฉะนั้นการทำงานของพรรคอนาคตใหม่การวางนโยบายของอนาคตใหม่เนี่ยไม่มีนโยบายไหนที่จะสำเร็จด้วยตัวของมันเองมันทำให้เห็นภาพว่าหมดเวลาแล้วกับการทำงานกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งของใครของมัน
ด้วย อืม เออ อืม
คืออยากจะเห็นกรุงเทพไม่ใช่ประเทศไทยประเทศไทยไม่ใช่กรุงเทพผมคิดว่าประเทศนี้ยังมีศักยภาพอยู่สูงมากพอสมควรแล้วก็มีพอที่จะให้คนที่ขยันและคนที่ตั้งใจทำงานเกษตรกรผู้ใช้แรงงานที่เขาอยากจะทำงานเพียงเพื่อที่อยากจะเขาจะเลี้ยงครอบครัวเขาเนี่ยมันสามารถแบ่งพอให้กับทุกคนในประเทศได้ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างที่พูดมาคือเกิดขึ้นจากการที่บางทีอาจจะกระจุกมากเกินไปแทนที่จะกระจายความเจริญออกไปหรือเปล่าแนวคิดของผมก็คือว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีขนาดกลางประชากรไม่ถึง100 ล้านคนเนี่ยคุณต้องทำอะไรที่มันเป็นมีความทันสมัยหรือไฮเทคมีความเป็นไฮทัชมีความเป็นเสน่ห์แบบไทยๆถ้าไอ้ตรงนี้ของเราเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาได้เนี่ยมันสามารถที่จะ พลิกประเทศขึ้นมาได้